เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยเราก็อยู่กับเกมของ Total War Napoleon ในตอนที่ หก เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำสงครามในสเปนต่อกัน สงครามเพื่อคืนอิสรภาพให้กับสเปนและโปรตุเกส ซึ่งตอนนี้ฝรั่งเศสนั้นกำลังระส่ำระสายแล้วนะครับ พื้นที่ถูกยึดไปเยอะมากๆเลย โอเค เดี๋ยวกด End turn ก่อน ยังไม่ได้กดเลย part ที่แล้วเนี่ยเรายึดเสร็จก็ปล่อยเลย ผมแค่นั่งจัดกองทัพเฉยๆนะครับ ว่าให้กองไหนไปอยู่กับใครยังไงนะครับผม ซึ่งตอนนี้ทหารที่ไม่ใช่อังกฤษเนี่ยโปรตุเกสจะอยู่กับวิลเลียม ทหารอังกฤษส่วนใหญ่อยู่กับอาร์เธอร์ ทหารสเปนอยู่กับแม่ทัพสเปนนะครับ ผมจัดเอาไว้ให้ดูก่อนเลย นี่
Your orders, Your Majesty.
นี่คือพวกคาซาโดเลสทั้งหมดนะครับ เป็นกองสเปน กองโปรตุเกส เนี่ย
Yes, my lord.
ชุดสีน้ำเงินจะเป็นพวกโปรตุเกสนะครับ เราก็ให้อยู่กับพวกวิลเลียมไป ส่วนชุดแดงของเรา เนี่ยจะเป็นบรรดาแก๊งอังกฤษกับคิงเยอรมันอยู่กับอาร์เธอร์นะฮะ เราแบ่งชัดเจนมากตอนนี้ โอเค เดี๋ยวเอเย่นออกจากเมืองไปหาพื้นที่ใหม่ๆต่อดีกว่า ไปนาวาร่า เราจะไปเช็คก่อน มาใกล้ๆ ตรวจสอบพื้นที่ ว้าว
Your desire.
อะไรวะเนี่ย เต็มเลย เอาเราจะ sabotage army
Shadowing the target.
เอาละเราแทรกซึมได้ครับ แจ๋ว turn นี้ วิลเลียม นายต้องรับหน้าที่ในการเข้าโจมตี ทำเป็นอย่างเชิงล้อมไปก่อนดีกว่า ล้อมเมืองเอาไว้ นี่ครับ turn หน้าค่อยสู้นะ แล้วก็ข้างบนเนี่ยเป็นกองกำลังน้อยๆครับ เป็นพวกทหารอาสา เราจะเอาทัพสเปนไปกำลาบแล้วกันนะศึกนี้กด auto ครับ เพราะว่าข้าศึกมีน้อยมากเลย กดไปปาบเข้ามาให้ Victory ข้าศึกพ่ายแพ้ จะตามเข้าป่าก็กระไรอยู่นะ
You ask too much.
ก็ตามเลยแล้วกันนะครับ แล้วก็ต่อมาเอเย่นของเราคนนี้
Your humble.
นายจะต้องไปสืบข้างล่างว่ะ ซาลาโกซ่า assassinate ฆ่าเลยเนี่ย มันเป็นศัตรูที่ duel กับเราเมื่อตอนที่แล้วครับ แล้วมันชนะเรา ไป
¿Cómo puedo ayudar a la
เดี๋ยวนายคนนี้ไป duel ต่อสิ แก้มือ
Su muerte es necesaria para la causa.
ถ้าแก้มือไม่เสร็จ เนี่ย turn ต่อไปให้เอเย่นนักฆ่ามาสู้ครับ ดวลปืนอีกแล้วงั้นเหรอ <laughs> จะหนีอีกป่าวะเนี่ย แหมฝ่ายเราเกรียนๆเอาหนีอีกแล้วครับ โอ้โห แบบนี้ก็สู้ไม่ได้ฮะ รู้ผลงานเลยนะว่าใครจะเป็นฝ่ายแพ้ใครชนะ <laughs> หนีอีก แล้วครับ
Eso es todo lo que puedo hacer, señor.
น่าอายมากเลย โดนปืนแล้วก็แพ้เขาเนี่ย หนีด้วย อ่ะโอเค turn นี้เราเอาอาร์เธอร์เดินไปต่อเลยครับ ซาลาโกซ่า แล้วก็กด end turn ได้เลยนะ โอเค ถึง turn เราแล้ว
¿Qué misión quiere que cumpla?
จุดนี้ duel อีกรอบนึงนี่ได้ ไหม
Grabaré mi nombre.
นายสามารถไหมเอ้ย รอบนี้ภาพ duel เปลี่ยนไปว่ะคุณผู้ชมครับ อืม มาดมาดี งูฟันดาบ เอ้า เรียบร้อย อ๋อ ดวลปืนไม่ชนะเขาดวลดาบนี่ชนะเฉย <laughs> ครอบครัวเศร้าเลย เป็นการดวลกันครับ
Et spiritus Dei
แหมแม่ไม้เลยเมื่อกี้นี้ผู้หญิงร้องไห้ชุดดำ ลาก่อนนะเพื่อน มันคือสงครามอ่ะ คนแพ้ก็ต้องตาย นายทำดีมากแก้หน้าให้ตัวเองได้ <laughs> เออไม่ต้องถึงมือเอเย่นคนนี้เลยครับ
Puedo ayudarle, amigo.
เอาละ อาเธอร์ ท่านจะต้องไปซาราโกซ่าก่อนที่กองทัพใหญ่ของฝรั่งเศสจะเข้า อ่าเราเข้าเมืองยึดได้เลยนี่ปลดปล่อยไป แล้วก็ทัพนี้เนี่ยเราไม่ใช้ครับเราปลดทิ้งให้หมดไปเลย
¿Cómo puedo ayudarle este humilde siervo?
เธอนี้ ท่านจะต้องนำคนของท่านเนี่ยมาเบ่ง เบ่งไว้เลยเนี่ยถ้าทัพมันมาปุ๊บท่านก็จัดไปเลยนะท่านอาเธอร์โอเคส่วนเธอนี้ครับเดี๋ยวเอเย่นเราทำการบ่อนทำลายกองทัพมันก่อนโอ้ข่าวร้ายโดนจับได้โดนประหารด้วย
Investigating target.
<laughs> ไม่นะ
Me pongo a su servicio, señor.
อีกคนนึง อีกคนนึงเข้าไม่ได้ครับเราล้อมไป แล้ว
Estoy hecho un toro.
แล้วก็จุดนี้มา โจมตีเลย ไอ้กองนี้มันจะถอยไปไหนเนี่ยฮะ นั่นแหละตายซะจากเมืองไม่ออกมาช่วย เรียบร้อยไปศึกนี้เราชนะแล้วก็ต่อไปศึกในเมืองครับ ศึกนี้กด auto ไม่โอเคผมสู้เองดีกว่า let's go สมรภูมิแรกของวันครับเราต้องยกทัพเข้าไปในเมืองกองกำลังโปรตุเกสรวมตัวเราจะเดินทัพเข้าไปครับตามด้วยคาซาโดเลส ต่อด้วยแก๊งปืนใหญ่ด้านข้างนะปืนใหญ่ต้องหาแนวยิงทหารม้าอยู่ทางขวาไปสองกองกับแม่ทัพนะครับ start battle พวกเราเดินหน้าเลย เราต้องไปใกล้ๆพวกเขาหน่อย ไปยิงถล่มหมู่บ้านกันเอาแต่ดูดีๆข้าศึกมันถอนกองทัพออกจากหมู่บ้านนี่หว่า เดี๋ยว <laughs> ไม่กันบ้านเหรอ สู้ในบ้านดีกว่าไหมอ่ะ เขาไม่กันครับก็ในเมื่อเขาไม่สู้ในหมู่บ้านเนี่ยเราก็ต้องถอนทหารตามเขาไปเขาไปสู้ในเขตพื้นที่โล่งครับด้านขวามือของหมู่บ้าน กองทหารโปรตุเกสตาม ตามเลย ผมว่าประมาณแนวรบนี้แน่ๆเลยวะ นี่แหละ พวกเราไปเข้าที่วิ่งเลยครับส่วนคาซาโดเลสเนี่ย ยังไงก็ต้องมีคนเข้าไปเคลียร์หมู่บ้านนะครับ เอากองยิงปืนรัวๆไปดีกว่า Light Foot คาซาโดเลส นั่นคือภารกิจนายรีบไปเลยแม่ทัพเราเนี่ยกับทหารม้าเดี๋ยวปักหลักตรงพื้นที่เนินนี้ก่อนละกันนะร่วมกับกองปืนใหญ่ครับปืนใหญ่หันเป้าหาข้าศึกเลยมุมเนี้ย ทะแยงได้ทัพเสริมเรามาแล้ว นี่ครับสองกองสามกอง เดี๋ยวทัพเสริมเนี่ย วิ่งชาร์จใส่กองปืนใหญ่เลยดีกว่า ไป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 ให้ไวเลย ปืนใหญ่ในหมู่บ้านฝ่ายเขา คาซาโดเลส เร่งเลยเร่งฝีเท้าเลย เหมือนข้าศึกจะจัดแถวเสร็จก่อนเรานะเราไม่ทันว่ะ จัดแนวใหม่ก่อน แนวนี้ก็โอเคแล้ว มา เดี๋ยวระหว่างนี้บังคับคาซาโดเลส เข้าที่พวกเราเร็ว ข้าศึกจะเอาแล้วน่ะ รอคำสั่งก่อนนะอย่าเพิ่งยิง แม่มันส่งกองมิลิเทียวอ่ะ พร้อมแล้วใช่ไหมหันหน้าเข้า พร้อมเล็งยิง อัดเลย เยี่ยมมากครับ ล้มเกลื่อนกลาด ถอยหนึ่งกอง ทำได้ดีพวกเรา ซ้ายขวายิงหมดนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หันหน้าทหารม้ามาเหรอ เวละ อ้าวเอาอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย มันลากอะไรมาวะน่ะ เฮ้ย อ๋อกองปืนใหญ่ไม่ใช่ทหารม้าทหารม้าเก๊ โถ่เฮ้ยหลอกให้ตกใจ เข้าแถวก่อนเร็วๆเข้าอย่าเพิ่งยิงนะ อ้าวจุดนี้เป็นไงบ้างครับแม่ทัพเรา แม่ทัพสเปน สู้กับทหารชาวบ้านอยู่ด้วยเหรอไม่ไหวมั้งข้าศึกมันตั้งหลักได้แล้วเนี่ยถอยไปก่อนเลยหนีไปหนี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  ข้างหลังยังเคลียร์อยู่นะครับกองปืนใหญ่ฝ่ายเราเข้าแถวเร็วๆเข้าคาซาโดเลส บริเวณจุดนี้กองกำลัง reload พร้อมเล็งยิงเอาเลย สู้ ไม่ว่าศึกไหนก็ตามเนี่ยเราจะขาดพวก light foot ไม่ได้นะครับ เป็นกองปืนยิงที่ดีมากๆเลย เพราะว่าพวก line infantry เนี่ยยิงเป็นแถวๆใช่ไหมแต่พวก light foot เนี่ยพวกเนี้ย ยิงอ่ะใครมีมุมก็ยิงอ่ะ <laughs> มันเลยเท่ครับ เอาละ ทหารประจำการสองกองอ่ะหายไปแล้วต่อไปจะเป็นพวกชาวบ้าน เคลียร์เลยเข้าไปเคลียร์ ปืนใหญ่ฝ่ายเราวางปืนใหญ่นะ กองสเปนสามกองจุดนี้เข้าทำพื้นที่หน่อยปะ นี่เลย จัดแถวในหมู่บ้านนะกลางโบสถ์เลยครับ ข้าศึกอะไรวะเนี่ย จริงๆใจผมแล้วก็ไม่อยากจะยิงชาวบ้านหรอกนะแต่ถ้าไม่ยิงเนี่ยเองก็ไม่ยอมแพ้ดิ เลยจำเป็นต้องยิงนะครับขอโทษที รู้ว่าบาปแต่ก็ยังทำ ทหารมาทางขวามือพวกเราเข้าแถว เร็วเข้าโอ้ปืนใหญ่ฝ่ายเรายิงอัดเลยครับ สวยสวย มันจะชาร์จเข้าปืนใหญ่ปืนใหญ่กระสุนกระจายนะยิงอาศัยทหารม้าเอามันเลย ยัดยัดในป่าในป่า เลี้ยวขวาแล้ว สามารถไหม มันถอยปะเนี่ยยังไม่ถอย เลี้ยวไม่ทันเลยครับ เอ้าได้อยู่ โอเค กองกำลัง เข้าทางโปรตุเกสเฉยเลยครับ มันทำอะไรวะเนี่ย ธงขาวเรียบร้อย <laughs> มาให้น่ากลัวเล่น เอาละ คาซาโดเลสวิ่งหน้าวิ่งไปไปไปอีกสามกอง ตามซอยประจำที่หนึ่งกองอีกหนึ่งกองครับ เข้าเลย ตอกซ้ายคาศึกมันกลับมาแล้ว ปืนใหญ่ กระสุนปืนใหญ่ธรรมดาบรรจุนะยิงอัดใส่ที่แม่ทัพเลยดีกว่า จะได้จบเกมไวๆครับระหว่างนี้กองโปรตุเกสหน้าเดิน มาเลย ไปเลยเราจะไปสู้กับมันละ ต้องคุมหลายแนวรบหน่อยนะครับเนี่ย ด้านหลังเจอยิงฟรีอยู่ ยังไม่ตายเลยนะพี่แก แล้วก็หนึ่งกองครับ ชาร์เซอร์ไปแล้วตายแล้ว ในหมู่บ้าน กองกำลัง ประจำซอยสองกองเลยครับ จุดนี้เจอชาร์จเหรอ โถเอ้ยเอ้ยอย่าเพิ่งยิงเพื่อนเดี๋ยวโดนเพื่อน ยิงใส่เพื่อนเฉยเลยมั้งเนี่ยเพื่อนเจ็บปะวะ <laughs> เอาเราชาร์จช่วยหน่อยไป แล้วก็จุดนี้เฮ้ยข้างหลังมันยิงไม่ตายเลยป่ะ อึดเกิน น่าจะบั๊กเหรอครับ โอเคไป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  จัดมุมหน่อยเอาให้ cover กันที่สุดอะ โปรตุเกสเรายังไม่ถึงพื้นที่สงครามนะครับ ทหารมาได้ชาร์จว่ะ แถวหยุด ทำมาด้านหน้า เอาเลย สวย ยิงให้มันแตกตายไป จัดแถวใหม่ขึ้นมา ทำมาเริ่มหน้าถอยเลยครับ วิ่งไปเข้าที่ก่อน แนวนี้แนวนี้ คาศึก ทำให้ดีมากคาซาโดเลสพวกเรารวมตัว ไปกระหนาบข้างกองทัพหลักข้าศึกดีกว่าปะ วิ่งเลยเร็วๆเข้า กองโปรตุเกสถ้าเข้าแถวเสร็จแล้วเราก็หน้าเดินเลย ไปไปจันบานกันครับ ที่แนวหน้า มันเห็นทัพเราเดินมาแล้วคุณผู้ชม อย่างกับสงครามกลางเมืองเนี่ยอเมริกาฝ่ายเหนือฝ่ายใต้ ชุดมันได้มาก อารมณ์มันคือเลยเนี่ย จะไปไหนอ่ะไอ้พวกนี้ โปรตุเกส กองกำลังวิ่งหน้าวิ่ง คาสตาโดเลสเรามานี่เลยครับหลอยยิงอยู่ปืนใหญ่ฝ่ายเขาแตกตายหมดนะ พวกเรา เอาเลย สู้มัน ไม่ต้องห่วงคาซาโตเลสยิงอยู่แนวซ้าย ครับ จุดนี้ โดนพวกคาซาโตเลสเราปักหลักสู้ โดนแบบนี้ก็ไม่น่ารอดหรอกมั้งเนี่ย ถอยหลังด้วย ตายเปล่าเลย เอาละ เข้าตรึงพื้นที่ต่อไป โหข้าศึกประจันบาน ใกล้ ขนาดนี้เลยเนี่ย ใจมันได้เหรอวะ โอเค แนวด้านขวามือของเราเนี่ย ว่างๆทำลายมันเลยวิ่งชาร์จเข้าไป เตรียมรับการมาของทหารโปรตุเกสนะ พวกแกตายแน่ เอาแล้ว เป็นการล่าเลยครับล่า ด้านหลังพวกเราสองกองไป กำจัดมันหน่อยไป ปืนใหญ่ยุติการยิงนะเก็บไปเลยดีกว่า ที่เหลือวิ่งเข้า กระชับพื้นที่ สวิตฟุตไม่ถอยเหรอ รออะไรล่ะชาร์จดิ เอาเลย ไป พอเข้าทำปุ๊บข้าศึก เละเลย เรียบร้อยครับในศึกนี้เราเป็นฝ่ายได้รับชัยชนะแล้วแหละคุณผู้ชม ขาซาโตเลสยุติการยิงก่อนนะ ยกเลิก หันไปยิงแม่ทัพไป ทหารม้าฝ่ายเขาจะมาชาร์จเราแต่ก็แตกเอง ชาร์จเองถอยเองด้วยนะเท่พอเขาว่างั้น เหลือแค่แม่ทัพแล้วครับ เอาเลยยิงเลยเนี่ยใกล้ๆ ไปไหนก็ตาย แม่ทัพครับหมวกบานหมวกบาน โง่โดดไม้โชว์ด้วยเป็นไงล่ะ ทีจีครับผม แม่ทัพรอดไม่ได้เฉยเลยวะ ศึกนี้เราเสียคนไปสามร้อยเก้าสิบแปดนะครับปลดปล่อย <laughs> ตามสเต็ปอีกแล้ว ไม่เน้นเอาอะไรมากครับเน้นให้ประเทศนี้เขายืนยงความเป็นไทยของเขาก็โอเคแล้วแหละเอาละเดี๋ยวปลดกองทัพพวกนี้ก่อนเลยแล้วกัน เธอนี้เราคงจะไม่มีอะไรมากมายไปกว่านี้แล้วเราก็เอาทัพวิลเลียมเดินทัพมาใกล้ๆกับอาร์เธอร์ไว้ ตรงเส้นทางสายหลักล่างนะครับแล้วก็กด End Turn ได้เลย มา สเปนข้างบนต้องพักไปก่อนนะ เอ้ยทัพนี้ เอ้าทัพตรงอาเธอร์มันจะขยับไปไหนวะเนี่ยทัพด้านบนด้วยครับ โอ้โหเจอสองทัพใหญ่ๆพร้อมกันในกด Enter รอบเดียวอะ <laughs> อะไรวะเนี่ย มันมันเริ่มตอบโต้หรือยังไงไม่แน่ใจ ผมจะลองเอานักปลุกปั่นไปเช็คก่อน ลงใต้มาจุดนี้อ๋อนี่ไงเจอแล้ว เราเจอเขาอยู่นี่ให้ใครไปรบดีล่ะทัพวิลเลียมเพิ่งเสร็จศึกมาหมาดๆท่านไม่ต้องรบแล้วแต่ท่านต้องไปจุดอื่นแทนก็คือนี่เลยครับทูริโอ ถ้าเรายึดได้เนี่ยแบ่งเขตชัดเจนกว่าเดิมอีกครับ แล้วก็แทนที่ด้วยการส่งอาเธอร์ไปโจมตี อาเธอร์นี่คือภารกิจของท่าน จัดเลย เฮ้อโอ้โห ทัพมันก็เริ่มเห็นทหารประจำการเก่งๆเยอะขึ้นเลยครับโดยเฉพาะไอ้พวกเนี้ย light infantry เนี่ยมาเยอะนะอ่ะจัดไปครับศึกนี้ลุยเอาล่ะสงครามครั้งนี้จะเป็นยังไงเนาะกองปืนใหญ่ของเราจัดแถวตรงนี้เลยเป็นเนินครับเหมาะกับการยิงมากตั้งปืนใหญ่กลางเอาไว้เดี๋ยวแก๊งคิงเยอรมันเนี่ยประกอบมาด้วยชุดแดงกับชุดเขียวเราจะเอาไว้แนวรบทางด้านขวามือครับสองกองชุดแดงสามกองชุดเขียวนะประมาณนี้เราจะให้พวกเขาเนี่ยบุกจากจุดนี้ที่เหลืออังกฤษ only Light Infantry Light Foot นะครับเราจะบุกจากแนวด้านซ้ายแล้วกันนี่เลยทหารม้ารอปิดฉากตอนท้ายเกมข้าศึกเพียงพล้ำเมื่อไหร่เราค่อยไล่นะครับพร้อมแล้วปิดแผนที่ Start Battle ปืนใหญ่ฝ่ายเรายิงใส่ General Staff ของเขา ได้ไหม ถ้าโดนเนี่ย ถ้าโดนนะ โดนแม่ทัพมันนะเกมเปลี่ยนเลยครับ พลังใจจากเขียวๆเนี่ยจะแดงเลยแหละ อืม ไม่โดนเลย ไอ artillery อ่ะยิงถูกอยู่แต่ howitzer ไม่ถูกเลยนะครับ artillery ฆ่าไปสามคนเปลี่ยนเป้า ยิงใส่ตรงกลางเลย แล้วก็ระวังนี่ครับเดินทัพไปหาพวกเขาคิงเยอรมันไป หน้าเดินไปเลยลูก ข้าศึกทัพม้าเริ่มจะขยับ ไอ้ทัพม้าฝ่ายเขาอ่ะค่อนข้างจะน่ากลัวนะมันสร้างความปั่นป่วนดีแล้วก็ของเรามาแนวซ้ายไป แนวซ้าย infantry เปิดแนวแบบนี้เอาไว้นะ อืมปืนใหญ่ดีมาก ข้าศึกมันเริ่มแดงเลยครับบางกอง ยิงต่อเนื่องยิงไปเรื่อยๆ คิงเยอรมันจุดนี้จะโหดกว่าด้านซ้ายนะเอาจริงป่ะด้านขวา โอ พี กว่านะครับไอ้พวกเนี้ยความแม่นยำสูงกว่าทหารอังกฤษปกติ มีคนเป่าขลุ่ยด้วยวะชิลใช่ไหม โง่ ท่ามกลางสงครามควรมีบทเพลง และเสียงดนตรี ไม่ว่าเราจะไปเชิญกับอะไรก็ตามนะครับ ขอมีบทเพลงไว้ก่อน เอาละพวกเราทหารม้าจะมาแล้วหันหน้าเข้าหันหน้าสู้เลย ทุกคนหยุด หยุดนะหยุด รอคำสั่งในการยิงก่อน ไอ้ม้าพวกนี้ จะเอาไงวะ ยิงเลยเพื่อน ไม่ถอยนี่ตายเลยนะ โอ้ยิงสู้ว่ะโอ้โห จากสี่สิบห้าคนครับเหลือสิบเก้าคนโดยไว อีกกองหนึ่งได้ไหม เยี่ยมมาก ถอยหนีไปซะเฮ้ย มีหนึ่งกองมาครับเป็นพวก light foot เหมือนกันด้วยนะ แนวนี้ของเรายังเก็บอยู่ เอายิงไปมันติดเดินน่ะถอยมาก่อน ดึงเชิงไว้ ฝั่งนี้กระสุน light foot ดึงกลับมา เอา light infantry ไปบวก งานนี้ขอ infantry เก็บเอาแล้วกันนะครับเป็นการเก็บแรงด้วยเก็บเลเวล รอคำสั่งอย่าเพิ่งยิงนะ ให้เข้าแถวก่อน จากระยะนี้ถ้าพลาดก็ไม่รู้จะว่าไงแล้วนะข้าศึกบรรจุกระสุนอยู่ด้วยมันช้ามาก เอาเลยพวกเรา ให้มันเจอของจริงหน่อย โอ้โหตัวเลขลดเก้าสิบคนน่ะเหลือหกสิบสี่ หกสิบกว่าคนเลย ไวจัด ระวังนี้ครับข้างหลังเติมของเสร็จแล้วไปสมทบต่อเลย มามามา แล้วก็จุดนี้ข้าศึกมาเสริมว่า light foot อังกฤษ ตามเลยครับพี่ รออะไร ไล่ไปที่อังกฤษครับไปปิดฉากแนวรบทางด้านซ้ายมือหน่อยไป เรากำลังสู้กับพวกเขาอยู่นะครับสภาพแบบนี้น่าจะ เอาเรื่องอยู่นะเนี่ย พวกเรา เอายังมาจู่ศูนย์ไม่เสร็จอีกเหรอเนี่ยยิงเลยละกันเอาเลยใครพร้อมยิงก่อนเลย นั่นแหละเลาะสีข้างเข้าไป เออโอเคครับเขาถอยเรียบร้อยแล้วไม่ไหวหรอกเจอพลังยิงแบบนี้ ยืนไหวก็บ้าแล้ว light foot ฝ่ายเราครับบริเวณจุดนี้ก็เอาแล้วเหมือนกันอังกฤษทำได้ดีมาก ไล่เป็นที่อย่าเพิ่งยิงนะ จัดแถวให้ได้ก่อน สี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมเหลี่ยมเลย ตานมาชาร์จมาครับ อย่าเบรกนะอย่าเบรกนะ นั่นแหละเยี่ยมมากครับเข้าดงเราแล้ว เจอค่ายกลอังกฤษเข้าไป <laughs> ค่ายกลเหลี่ยม จัดแนวเดิมขึ้นมา ประคองแนวรบเอาไว้ทางซ้ายมือนะ light foot ของเราเข้าไปในป่าต่อเนื่องเลยไปเร็วเข้าวิ่ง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  คิงเยอรมันปิดแนวรบหน่อยจากทางขวา เรากำลังล้อมกรอบข้าศึกอยู่นะครับนะตอนนี้ อย่าเพิ่งยิงนะสักครู่สักครู่กระสุนโหลดให้พร้อมก่อน ไลน์เป็นที่แนวยิงนายยิงเข้าตรงกลางไม่ได้ว่ะระยะไม่ถึงเลยครับไม่โอเค ไปไปไป เปลี่ยนมุมหน่อย ระยะไม่ได้ ไลฟ์ฟุตพวกเราในป่าฆ่ามัน เอาให้เรียบไปเลย ดูซะว่าจะหนีไหม อ่าหนีเลยครับ ไม่อยู่แล้วเขาว่างั้น ไลฟ์ฟุตฝ่ายเราตรึงพื้นที่ ไลฟ์พื้นที่เอาเลยจัด เยี่ยมครับ ยิงชุดแรกอาจจะปะปลายหน่อยนะ คิงเยอรมันแนวรบนายเป็นไงบ้างวะเนี่ย มีหนึ่งกองจะกลับมาสองกองเข้าหวดเลย ที่เหลือพวกเรา พากันเข้าไปในป่า ค่อยๆไล่แนวรบไปเรื่อยนะ ปืนใหญ่ฝ่ายเรายิงกดดันได้โหดมากเลยคุณผู้ชม ปืนใหญ่ฝ่ายเรายิงต่อเข้าตรงกลางเลยใส่พวกยังกาดฟูเชเลียพวกนี้แหละ เอาละเหตุการณ์ค่อนข้างจะคับขันหน่อยนะครับแต่เรากำลังเป็นต่อนะ ไม่ได้เป็นรองเลยนะครับสภาพนี้ โอเคต้องดูมุมนี้ครับมุมโดยรวมของเรานั่นเอง วิ่งเร็วเข้าเดี๋ยวไม่ทันเขา ทุกคนพร้อมนะ แนวหน้า จัดมันเลย ฆ่ามันครับจากสีข้าง คิงเยอรมัน ปืนใหญ่ข้าศึกด้านหน้านี่หว่า น่าจะยิงไม่ได้นะครับ ล้อมกรอบต่อไปเรื่อยๆยิงไปยิงมากระสุนใกล้หมดแล้วครับ พวกเราอัดมัน ยิงสวนเป่าไปเลย ถ้ามีมุมแล้วก็ยิงไปเลย ไหนมุมมองของฝรั่งเศสมันมองเราเป็นไงบ้างวะเนี่ย จากมุมนี้มองขึ้นมาบนเนินจะเห็นอังกฤษ นั่นฮะ นั่นคือแก๊งอังกฤษที่พยายาม สาดกระสุนใส่บรรดาแก๊งฝรั่งเศสอยู่นะครับ ทั้งแนวซ้ายแนวขวาบางคนก็ยืนมึนๆนะเนี่ย เพราะว่ามุมไม่ได้นะครับ ใครมุมได้ก็โอเคไป แนวด้านซ้ายมือจุดนี้ออกแนวจะมีปัญหาหน่อยนะ ประคองแนวรบหันไปหาเขาดีกว่าไป ทหารม้าของเขาชาร์จมาหาเราตรงจุดนี้ว่ะทำเอาเยอรมันถอยเลยครับ เยอรมันพวกเราดีมากวิ่งกลับมาวิ่งมาหาแนวรบที่สี่เหลี่ยมได้ สี่เหลี่ยมจัดไปสองกองจัดค่ายกลเลย ค่ายกลเยอรมันเยอรมันสามกองวิ่งถอยกลับมานะ ทหารม้าสามกองวิ่งเสริมเข้าไปครับ ที่แนวเยอรมัน ไลฟ์ฟุตอังกฤษปะทะอยู่จุดนี้เคลื่อนที่เข้าไปหน่อยไปกระชับพื้นที่ อีกหนึ่งกองตามครับ อ่าเยอรมันพวกนี้ เราล่อมันเข้าค่ายกลครับเหลือเก้านายคงจะถอยในไม่ช้าแล้วหรอมั้งเนี่ย แล้วก็ถอยครับตามแผนเอาละเยอรมันเข้าป่าต่อสมทบกับอังกฤษ ทุกแนวรบยังอยู่ดี แล้วก็ระวังนะครับข้าศึกเริ่มเหลือน้อยแล้ว ผมมาสั่งหนึ่งกองชาร์จ ให้มันเสียขวัญ ไปเลยชาร์จเลย ปืนใหญ่ฝ่ายเราอยู่ยิงก่อนนะ เดี๋ยวโดนเพื่อน อ่า เสียขวัญเรียบร้อยเลยครับ มันถอยไปแล้ว อัดเข้าปืนใหญ่ไปเลย เอาให้จบเกม กองหน้าฝ่ายเขาหายไปแล้วคุณผู้ชม เยี่ย ทหารมา เก็บงาน ไล่ตบพวกที่มันหลงเหลือ ตะลุมบอลแล้วแหละครับ น่าจะไม่มีใคร รอดไปจากสงครามครั้งนี้ได้ จี จี ครับผม ข้าศึกแพ้แล้ว เราตายไป สี่ร้อย คนเลยนะครับ ก็ ก็เยอะอยู่ประมาณหนึ่งนะ ข้าศึกเหลือแค่นี้ ผมตามไม่ได้เลยครับ ตันแล้ว เทิร์นนี้เดี๋ยวสเปนข้างบนเนี้ยขยับก่อนนะ ล่าสุดเราเห็นทัพใหญ่ตรงเนี้ย เดินไป อาจจะติดกลับได้ ถอยก่อนดีกว่า มาจุดนี้เอาไว้ และสายลับเราเนี่ยไปเช็คหน่อยดีครับ น่าจะไม่เห็นนะ
Sí, señor.
ไปเช็คที่เมืองนะครับ อาจจะได้ฆ่าใครก็ได้ แล้วก็ turn นี้เรา end turn เลย ถึง turn เราแล้วนะครับผม อ่า turn นี้ไปเลย เอาเมืองหน่อย อย่าแย่ง อย่าแย่ง เดี๋ยวยึดให้เองเลยไม่ต้องห่วง จุดนี้แหละ auto เลยครับ ศึกง่ายๆ เราเสียคน สองร้อยแปดสิบ แล้วก็ปลดปล่อยให้เลย ตาม step ของเราแล้วก็ปลดกองทัพไปครับ เราไม่ใช้
Your orders, Your Majesty.
ทีนี้ในแผนที่ครับ เห็นไหมคุณผู้ชม แบ่งพื้นที่ชัดเจนมากเลย ทัพวิลเลียมพักก่อนนะครับ จะไม่ไปไหนแล้ว ท่านบาดเจ็บหนักมาก ต่อไปเดินแค่อาเธอร์ อาเธอร์ก็เจ็บหนักเหมือนกัน แต่ต้องไปต่ออ่ะท่าน ท่านกองทัพมันพร้อมสุดแล้ว กับทัพสเปน ทัพสเปนถ้าผมถอนทัพออกมาจากจุดนี้มันจะไม่มีใครเฝ้าเมืองแล้วเนี่ย ไอ้ข้างบนมันจะมาหาได้ไง เออจริงๆก็ต้องอยู่ไว้แหละ เดินแค่อาเธอร์พอแล้วครับ turn นี้เราก็ end turn เลยแล้วกันนะ
Venga, que tengo cosas que hacer.
มา turn เอาละ ตรงนี้เอเย่นเดินไปสืบต่อเรื่อยๆเลย เราจะไปใกล้ก่อนครับ เดี๋ยวค่อยทำภารกิจนะ ข้าศึกไม่มีนี่หว่า แจ๋ว ทัพสเปน แต่เอาจริงๆอ่ะในป่ามันจะมีทัพแอบแฝงอยู่ ผมจะไม่กล้าเดินเข้าไปเลยครับ ไม่อยากโดนซุ่มโจมตีนะ อ่ะ อาเธอร์ในท่าน ไปเลย บาร์เซโลนา เมืองสโมสรฟุตบอลครับ ต้องผ่านทัพนี้ก่อนละ ทัพเล็กๆแบบนี้บังอาจขวางทางก็ตายไปซะ จิ้มเข้าให้ ไปต่อ โง่มีหนึ่งกองด้วยเป็นกองเล็กๆครับ ไม่ใช่กองใหญ่อะไรมากนะ turn นี้ก็คงจะไม่มีอะไรมากมายไปกว่านี้แล้ว เราก็กด end turn ไปครับ เพื่อให้ทัพอาเธอร์เนี่ยเข้าโจมตีได้นะ เจอกัน turn นี้อ่าฝรั่งเศสส่งกองทัพม้าออกมาครับ แจ็คพอตเจอเราซุ่มอยู่
Proud and victorious.
แตกเลย แห้งเจอจิ้ม เอาละเอเย่นจุดนี้ครับ มาอาเธอร์ นี่คือภารกิจของท่าน ท่านจู่โจมเสียคนให้สอง จู่โจมเข้าเมืองต่อครับ บังคับให้ยอมแพ้ แล้วก็เรียบร้อยครับ บาร์เซโลนา เมืองนี้เราสามารถปลดปล่อยได้ครับผม พอปลดปล่อยปุ๊บเนี่ย มันมีเส้นทางบอกให้มาจุดนี้ต่อเลย <laughs> เมืองต่อไป โอเคคุณผู้ชมครับ วันนี้ผมว่าเราก็ไว้กันเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยว part ต่อไปเนี่ย เราก็คงจะจบสงครามในสเปนเรียบร้อยแล้วนะครับผม ปิดฉากฮะ part สุดท้ายแล้ว part ต่อไป โอเคครับ ถ้าชอบในเกมนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเอาไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของเกมนโปเลียน Total War นะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย ไปแล้วจ้า ขอบคุณมากครับ